ครับคุณชานนท์ เอ๊ะ โอ้ เอ๊ะ เดี๋ยวจะพาย้ายใหม่กันนะครับ พาไปเข้าหุบครับผม ตกใจ
กล้องยังเปิดกล้องยัง จะการดีบอลลูกไม้สองขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ครับนะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาเลย
เดี๋ยวดิ เอาเลย
อือหือ
กดจัด
เดี๋ยว คันกูจะหักอย่างนี้แหละเพราะอย่างนี้แหละ ยอดไหมโอ้โดนแล้วครับ
ติดยา
มันวะ
นี่นะชั่วโมงพี่
เออ มันวะ อือ
เดี๋ยวกูต้องโดนแล้วว่าวันนี้
อือหือ นี่ไง ไม้แรกไม่โดน
เฮียไม้ส่องเอาเลยเฮียกัดจริงด้วยนะ
ของจริงครับ อือหือ อือหือ
คนใช้ติดหี
หนาตึงเช้าเลยนะ
ตึงครับผม มาแป๊บเดียวเอง
ดังหน้าไก่เหรอ
ยอดครับ โอ้ย อุ้ยนนท์ ได้การตัวนี้
ยายอุ้ยเหี้ยดำบุดเลย เรื่องวะ
ดูไว้
ให้หัวมีเห็บเหรอ
มันจะเป็นอย่างงี้พี่เต็มเลย โอ้พี่สวิงสวิงเล็กกับป่าเขาว่า
ระวังนะ
นี่นะ เอาเข้าไปกินไหม
เอาไงนนท์กลับไปกินเปล่า
เอาไปก่อนสิ
ได้ได้ อ่าไต่แคท
หวานเจี๊ยบเลยเช้าครับนี่
ปั่นเจี๊ยบครับ อือหือ เฮ้ยตัวนี้น่าจะมีสี่ห้าโลแล้วเนี่ย เฮ้ยมีอีกนะนนท์ มีอีก เป็นไงครับปลาตัวแรกของคุณชานนท์กัดอะไรครับ กัดอะไรครับ
การพัดเบรกครับ
ไหน
ซื้อจากร้านจำรัดครับนี่
เอสเค เอาเรื่องเอาเรื่อง
นี่
เอาเรื่องไหนดูปลาเนี่ยจับจับปลาขึ้นมาเลยนนท์ มันไม่มีฟันล้วงได้ล้วงได้
ดุนะการเครื่องกัด
อืมกัดบัตเบดนี่ไม่ธรรมดา
อู้ได้การ
เออ ถือจับงี้จับอ่างั้นละอ่าสวยหูใหญ่วะ แน่นอนวะ
เฮ้ยพี่ไอ้ผล
ตึงจัด
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ด้วยเอาโทรศัพท์อ่ะ
ไอ้ผลไอ้ผล
โอ้ยปลาตัวแรกของคุณชานนท์ครับ
เฮ้ยกระสูบตัวแรกของปีนะ
จริงอะ
จริงดิ
ไอ้เก้เอาเรื่อง อ่ะนี่ก็เป็น สปูนสยามครับ จากร้านจำหน่ายฟิชชิ่งร้อยยี่สิบบาท นี่ครับ เบ็ดเดิม ไป ตรงไหนวะ <laughs> มีขวดด้วย ปั่นตรงไหนก็ได้ใช่ไหมไต่
ไปไปไป ดูเรียงก่อน
อ๋อ ดูเหลี่ยมก่อนดูเหลี่ยมก่อน ถ่ายละค่อยๆเอาละครับ โอนนท์ครับ
อุ้ยพี่ตัวอะไรอะ
ปั่นกระสูบอุ้ยสูบใหญ่ครับผม
อุ้ย เบ้งเลยพี่
ดูครับ
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยอุ้ยโกนนท์ครับมาปั่นตอนเย็นครับผม อืม
อุ้ย
ยอดอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย เอ้ย ยังไงครับ หลังจากขาดไปครับ เนี่ยโชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย
พี่เชื่อผมไหมไอ้ตัวที่ขาดน่าจะมีประมาณสองโลสามโลอ่ะจริงจริง
เหรอ อืม
โอ้
<laughs> คุยยับ
ยัด
ดูคุยยับครับ ระวังนะระวังนะเอาเอาครีมไหมไหนครับ
ไปไหนวะพี่
อ้าวเอาครีมอยู่ที่นู่น
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้
คีปเปอร์เล็กอะคีปเปอร์เล็กอะคีปเปอร์เล็ก คีปเปอร์เล็กก่อน โอเคครับผม
คิปเปอร์ยุงรังหมดเลยไม่ใช่เหรอนี่
นะครีมอะ ครีมอยู่ข้างๆเออ
คิปเปอร์อยู่ในปากปลาหมดเลยพี่
<laughs> ไม่ใช่ เอออุ้ย
เย็นๆสิเขารู้เลยว่าเป็นปลากระสูบะ
อื
ก็เธอ
ม สวยครับ นี่ชานนท์โดนอีกแล
สุดย้อดมันสุดยอด
ว ยอดสุดยอด ปั่นกระสูบ โอ้โห มันไหม
นี่นี่ครับ
นี่
หาซื้อได้จากร้านจำรัดฟิชชิ่งท่ากระเทียมนะครับ
นี่ อะไรสยามปะครับ สยามสยาม
สยามแม่น้ำแขว
<laughs> สยามสปูน
เอา
มาดูครับลำเรือเต็มลำเรือ ดูโอ้โห สูบทั้งนั้น อืม
เฮ้ เฮ้ไม่เอา อ่ะ อยู่ไหมนะ
อุ้ยอุ้ยดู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 
โธ่เอ้ย
ดูดูดูกดคัน
โอ้โหเนาะ
สูบยักษ์เปล่าใหญ่นะครับดู
เนาะ
อุ้ย
อ่าเอาเรื่องไหมนะ
โอ้ดูดูดูกด
โอ้โห
ดูกดคันลงนะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยประมาณยี่สิบแปดโล
เฮ้ย โอ้ยไอ้ ชิป
อุ้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วไอ้ห่ำมาแล้วเว้ย ไอ้ห่ำมาแล้วไอ้ห่ำมาแล้ว
มามาขึ้นมาไอ้ฮัมโอ้ย
อุ้ยไอ้ห่ำมาแล้วอุ้ย
เฮียใหญ่
ไอ้ห่ำมาแล้วอุ้ยไอ้ห่ำมาแล้ว
เฮีย
เออไอ้ห่ำกูมาแล้วไอ้ห่ำกูมาแล้ว
นี่
นอนไอ้ห่ำมันนะ
นี่ นี่อุ้ยหนออุ้ยหนอ
อุ้ยไอ้ห่ำไม่ห่ำ
สวย อุ๊บ
อุ้ยเหี้ย ใหญ่จัด
ใหญ่จัด อี ไหนโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ ไม่ไม่ไม่แก้แก้เสื้อหน่อยแก้เสื้อหน่อยโชว์หน่อยโชว์หัวนมหน่อย ว้าย
เอ
โอ้โห
ก็มันก็
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่างเงี้ยครับ
Get, get, get on my head. ยังไงนะ
มันก็อย่าง เงี้ย
Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. ไป
Get, get, get on my head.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  Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.